สวัสดีครับอ้วนไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคนดูไม่ได้เจอกันนานที่อะไรวะเจอกันอยู่ทุกวันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่เนี่ยลงคลิปค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับคนดูแบบว่าไม่ขาดสายเลยนะครับเพราะว่าพี่กลัวคนดูคิดถึงไงแบบว่าถ้าเกิดพี่ไม่ได้ลงนานคนดูก็จะคิดถึงพี่แล้วก็จะมาทักทวงตามให้พี่ไปลงคลิปใช่ไหมล่ะแต่ก็ช่วงนี้พี่ก็ลงคลิปทุกวันเนี่ยก็ใครคอมเมนต์อะไรมาพี่ก็อ่านหมดนะครับคนดูเพราะฉะนั้นฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์นะครับไอ้นี่แม่ง เดินวนแบบผมหลายรอบแล้วผมมึนหัวละโอเคก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นเซตอะไรรู้ไหมทุกคนซึ่งเซตที่พี่จะมาเล่นเนี่ยก็คือเป็นอ่าไอหมัดหมัดไอ้นี่นะเป็น Death Step ไม่ใช่หมัดอ่ะเป็นเท้าเท้าของซันจิอ่ะและดาบเนี่ยพี่ก็จะเล่นเป็นดาบนี้นะครับทุกคนยามานั่นเองนะทุกคนเล่นเป็นสายดาบนะส่วนผลเนี่ยพี่ก็เล่นเป็นผลมืดเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่ามันเล่นง่ายสุดๆแล้วไม่รู้จะพูดอะไรนะครับส่วนไอ้นี่ก็มาบ่นแล้วไม่รู้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกีตาร์ก่อนนะนี่เลยครับทุกคนเซตนี้เลยก็จะเป็น Death Step แล้วก็ผลมืดนะทุกคนแล้วก็ดาบยามานะทุกคนตามนี้เลยทุกคนผมบอกเลยเซตนี้เนี่ยมันมี combo ของมันอยู่นะพอดีว่าพี่เพิ่งคิดได้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้กับคนจริงนะนี่ก็คือร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองนะครับ PerKunGz Shop นะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับผมก็มีหกหมัดดาบคู่โมจิตื่นเหมือนเดิมนะทุกคนกล่องสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีนะครับไก่ตันเผาวีสี่ขั้นสิบพี่ก็มีนะสุ่มรหัสเทพพี่ยังไม่ได้เติมเดี๋ยวเติมให้แล้วก็ไก่ตันเจ็ดหมัดสมอก็มีแต่ว่ายังไม่ได้เติมเดี๋ยวเติมให้ทุกอย่างเลยแล้วก็สินค้าเพิ่มเติมนะทุกคนกดตรงนี้นะ นี่แล้วก็ตรงนี้แล้วเลื่อนลงนะทุกคนก็จะเจอนี่เลยครับก็จะมีเผ่าไซบอร์ดแล้วก็เผ่ากูลด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีกล่องสุ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเป็นกล่องสุ่มรหัสเทพแบบไม่มีเกลือนะทุกคนแล้วก็มีรหัสเทพขายอีกนะทุกคนไก่พิการก็มีเพราะฉะนั้นใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับคนดูโอเคครับคนดูตอนนี้พี่กลับเข้ามากันในเกมแล้วนะครับอ้วนใครอยากซุ่มก็ออกมาเฮ้ย ใจเย็นโอ้โหซิปหายแล้วกูโดนแล้วแน่อย่า อย่านะไอ้ไอ้ไอ้ อุ้ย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  เฉยนี่ไงโดนไหมวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงถีบหมากูเป็นนักถีบหมานี่ไงมาดิมาดิ เอาโดนนะโดนนะ โอ้ยกวนว่ะชิบหายแล้วทุกคน ผมต้องได้เกรดว่ะทุกคนไม่งั้นเล่นไม่ได้มาเอาขาไฟก่อนเลย ใจเย็นพี่พี่เราคุยกันได้พี่ เออนี่ไงนี่โอ้โหมันกระเด็นไปไกลเกินว่ะ วันนี้คอมโบยากนะทุกคนเพราะว่ามันจับยากเอ้ยอย่าลุมดิเป็นโรคอะไรกันนะเฮ้ย มึงโดนกู อืมไม่โดนว่ะ ลูกทีบไม่โดนอีก โอ้สู้ยากว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ ไม่ได้แดกครับผม ลูกบอลโง่ๆของมึงอะไม่ต้องยิงมา มึงคนตีนะไปผลยิงจ่อผมไม่ชอบเลยว่ะ เฮ้ย ได้ได้กูเผาตื่นเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงเจอแน่มึงร้องแน่กูบอกเลย โอ้ยอยู่ไหนวะ โอ้โหคนตีนอะแม่ง อ่ะฟันไปฟันไปฟันมาฟันมา นี่ไง นี่ไง ผมใกล้จะได้เกรดแล้ว นี่สวยสวยมา รู้เรื่องแน่รู้เรื่องอ่ะผมบอกเลย งอนตีนครับไอเนี่ยนี่ไงโอ้ยไม่โดนเหรอวะ อ๋อจะลุมเพื่อ เพื่อ เอ้ยกดผิดเหรอเออผมจะขาไฟ โอ้มันกวนตีนนะ ไอ้เหี้ย ให้มันเข้ามาดีกว่า นี่เป็นไก่ครับ โดนกู โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงจะเสือกทำไมวะ หงุดหงิดนะเว้ยทุกคนหงุดหงิดจริง ใครเจอแบบผมนี่ไม่หงุดหงิดไม่รู้จะพูดไงละ มามา โอ้โหไอ้สัตว์พวกคุณตีนอะ นี่ไงเหี้ยปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเนี่ย เอาไปดิเฮ้ยมันหลุดว่ะทุกคนโอ้โห ด้วยความที่มันเป็นจิ้งจอกด้วยครับแม่ง ยากเลย ไอ้เชี่ยนี่แม่ง โอ้โห เอ้ยเล่นเพื่ออะไรวะ สามเอ็ม หรอ โอ้ เก็บผมหมดแล้ว โอ้โดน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  นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย ไปเล่นกับพ่อมึงไปเหี้ยปัญญาอ่อนเนี่ย
พี่พี่ผมอยากได้โยโรจังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอ ต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับคนดูตอนนี้พี่เนี่ยได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาแล้วนะ เพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้นี้กูเจอผลจิ้งจอกคือสู้ไม่ได้จริงเว้ยคนดูมัน combo ไม่ได้เลยแล้วเซิร์ฟนี้กูเจอโอ้โหไดโนเสาร์อีกสุดยอดนี่ไงนี่ไง combo ไปดิไหลไหลไหลเอ้ยมันหลุด หลุดเฉยเอ้าอยู่ไหนอะ ไม่นี่ไงแม่นจัดเลยกูยิ่งกว่า sniper บอกเลย มาต่อเลยต่อเลยต่อเลยน้อง ต่อเลยครับ ต่อเลยครับอ้วนนี่ไงเฮ้ยไม่ ประจำเลยเจอประจำเลย แม่งลัดกูไอเวนมานี่โอ้ยโอ้ยผมโดนอะไรอ่ะทำไมเมื่อกี้ดูดไม่ได้ครับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ยผมติดอะไรโอ้โหมึนจัด โอ้โหเดี๋ยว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 มันดูอยู่นะเนี่ย โอ้ยแล้วมันลุมผม ลุมอีกแล้วเหรออย่า อย่านะไอ้มาดิ โอ้ โอ้โหติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยโดนกัดครับโดนกัดโอ้มึน มึน โอ้โหมึน เจน นั่นแหละดูดโอ้ย นี่ไงเตะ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 แปะ อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว นัดเดียวนัดเดียว ไม่หนี โอ้ยโอ้โหผมพุ่งขึ้นไปอีก เจนเจน โอ้ยนัดเดียวเอง นั่นแหละนั่นแหละจบ ดุด ไม่ถึงว่า แตกแน่นอนเลยกู โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วอย่าโอ้โอ้ โอ้ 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 อืม มันคอมโบไม่ได้ครับทุกคน ผมไม่รู้จะพูดไงแต่ว่ามันคอมโบไม่ได้ แตก เออไอ้เหี้ยหรือมันคอมโบไม่ได้วะคนดูเซตเนี้ยออกมาอีกรอบนึงดิแก้หน่อยวะ อ๋อมันเป็นเผ่ากูลเผ่ากูลมันจะโหดกว่าเผ่าปลายอยู่แล้วเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ผมเอาจริงผมเอาจริงละ นี่ไงเหี้ยมาดิ มาผมไม่ได้เล่นของที่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้แม่งเอ้ย เลือดผมลดเลือดผมลด โอ้ยอะไรอ่ะเอ้า นี่ไง แล้วมันมายุ่งครับมันมายุ่ง เออเอามันเดียวมันดิ เอาโดนกูโอ้ เฮ็ดแม่เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรกันวะ โอ้ยกูจะตาย อย่า อุ้ยโอ้ยเกือบโดน เอ้ยเป็นที่อะไรกันวะ เฮ้ยมันลุมผมมันเป็นโรคอะไรกันวะโอ้ โคตรเบื่อว่ะแม่ โดนไปดิเฮ้ยโอ้โหเกือบหนีไม่ทัน อ่ะโดนพอดีเลยมึงมานี่กูจะสั่งสอนเอาไปกินก่อนเอาไปกินก่อน นี่ไงนี่ไงไหลไปไหลจัดโดนไม่ดีหมื่นเจ็ดคมๆโอ้โหโคตรตึงเมื่อกี้มั่วนะคอมโบมั่วๆหรือว่ามันต้องคอมโบแบบเมื่อกี้นี้วะเออเมื่อกี้ได้จัดเลยนะ อะไร โอ้โหชิบหายละ เปิดเคนอ้าวมาคุณมา คุณมานี่ คือมันเป็นอะไรคือมันเป็นอะไรงงงงเฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายไอ้เหี้ยมาเสื้อโอ้โหโอ้โหกูโดนอะไรบ้างวะเนี่ย ชีวิตนี้ ตาย ตายเออนั่นแหละ โอ้ยอย่าเลยไอ้ไดโนเสาร์มันโหดจังวะโอ้โหไดโนเสาร์อุ้ยกูโดนอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้โหคลิปนี้มันคือแบบ สุดยอดอะ บอกให้รู้ไว้นะครับเผ่าปลามันสู้เผ่ากูนไม่ได้นะแล้ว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 มึงเป็นอะไรเนี่ยไปแล้วกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว เอาเป็นว่านะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมว่าเซตนี้เนี่ยอย่าเล่นดีกว่านะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันคอมโบได้ไหมนะมันได้แหละแต่ว่ามันยากมากเลยมันสู้แบบว่าเราไปเล่นพวกหมัดก๊อตอะไรพวกนี้ดีกว่านะทุกคนเล่นอะไรที่มันควรจะเล่นคู่กันนะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้านพี่ด้วยนะครับทุกคนฝากกดไลค์เยอะๆเลยเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมคลิปหน้าใครอยากให้พี่เล่นอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคนดูโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
อยากให้เธอ you on my worst day เธอเป็นที่หนึ่งอยู่ my first place ไม่รู้จำได้ไหมตอนเรา first day ขอเธอเป็นของขวัญ on my birthday เธอจะรู้ไหมว่ามัน hurt แต่สิ่งที่ฉันทำมันไม่ work เธอแค่พูดมา say some word Look at my car I got dirt.